สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องที่เอ่ออาจจะดูละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากๆครับ คือเรื่องเพศศึกษาสำหรับวัยรุ่น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการคุยยังไงให้เน้นเรื่องความปลอดภัย แล้วก็การไม่คุกคามกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ อืมจำเป็นจริง ๆ ในยุคนี้
ครับ วันนี้เราจะมาดูกันจากข้อมูลบทความแล้วก็มีกรณีศึกษาด้วย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยควรจะคุยเรื่องนี้กับวัยรุ่นตอนไหน แล้วจะคุยเรื่องยากๆ อย่างความยินยอม หรือว่าภัยออนไลน์ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมยังไงดี
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันนี่ก็มาจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ตัวอย่างเคสจริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่า เออความรู้ที่ถูกต้องกับการเปิดอกคุยกันในบ้านในโรงเรียนเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน
คำถามแรกเลยที่หลายคนสงสัยคือ ต้องเริ่มสอนเพศศึกษาเมื่อไหร่ครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าไงบ้าง
จริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านบอกว่าไม่ใช่รอให้เป็นวัยรุ่นนะคะ ควรเริ่มตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เลย คือสอนเรื่องร่างกาย ให้รู้จัก ให้เคารพสิทธิ์ตัวเอง สิทธิ์คนอื่น เป็นการปูพื้นเรื่องความปลอดภัยไปในตัว
อ๋อ ครับ เริ่มตั้งแต่เล็กๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอโตขึ้นหน่อย ช่วงประถมปลายประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบเนี่ย อันนี้เป็นจังหวะสำคัญเลย ที่จะให้ข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ประจำเดือน ฝันเปียกอะไรพวกนี้ค่ะ ลดความกังวลเขาไปก่อน
แล้วที่โรงเรียนล่ะครับ บทบาทตรงนี้เป็นไงบ้าง
โรงเรียนก็เข้ามาช่วยเสริมความรู้รอบด้านนะคะ แต่ก็อืมอาจจะมีข้อจำกัดบ้าง เรื่องทัศนคติ หรือการสร้างบรรยากาศที่แบบปลอดภัยจริง ๆ ให้นักเรียนกล้าถาม กล้าคุย โดยไม่กลัวว่าจะโดนตัดสินหรือโดนมองแปลก
ครับครับ ซึ่งพอเข้าวัยรุ่นตอนต้นจริง ๆ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เนี่ย ข้อมูลหลายแหล่งบอกว่านี่คือช่วงทองเลยนะ เพราะเด็กเริ่มสนใจเรื่องเพศชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ใช่เลยค่ะ ช่วงนี้แหละที่ต้องเน้นไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายอารมณ์นะคะ แต่ต้องรวมเรื่องการคุมกำเนิด โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ทักษะปฏิเสธ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องความยินยอมหรือ consent เนี่ยค่ะ
Consent ประเด็นนี้ผมว่าสำคัญมาก แล้วก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึง ลองดูตัวอย่างกันไหมครับ อย่างเคสของต้นกับขวัญที่เป็นแฟนกัน
ได้เลยค่ะ เล่าเลยค่ะ
คือต้นกับขวัญเนี่ยเขาดูหนังกันสองต่อสองที่บ้าน ต้นก็เริ่มแบบขยับเข้าไปใกล้จะกอดจะจูบ แต่ขวัญเขาดูอึดอัดนะ พยายามเบี่ยงตัวหลบ แล้วก็พูดเบาๆว่า เดี๋ยวก่อน
อืม
แต่ต้นไม่หยุดครับ บอกว่าเป็นแฟนกันไม่เห็นเป็นไร แล้วก็ยังพยายามจะสัมผัสตัวขวัญต่อ
อือหือ เคสนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจเลยคือ consent หรือความยินยอมเนี่ย มันไม่ใช่แค่การไม่พูดว่าไม่ หรือการนิ่งเฉยนะคะ
ครับ
แต่มันคือการตอบใช่อย่างชัดเจน กระตือรือร้นและเต็มใจจากทั้งสองฝ่ายเลย และต้องให้ได้ตลอดเวลานะคะ ต่อให้เป็นแฟนกัน เคยมีอะไรกันมาก่อนก็เปลี่ยนใจได้เสมอ
อ๋อ คือเปลี่ยนใจได้ตลอด
ใช่ค่ะ การที่ขวัญเขาแสดงท่าทีอึดอัด เบี่ยงตัว หรือพูดปฏิเสธไม่ว่าจะเบาแค่ไหนก็ตาม นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนแล้ว การที่ต้นไม่สนใจสัญญาณนี้ คือการไม่ให้เกียรติแล้วก็เข้าข่ายล่วงละเมิดเลย การเคารพขอบเขตกันนี่แหละค่ะ คือหัวใจเลย
ครับผม การเคารพขอบเขต แล้วถ้าเป็นในโลกออนไลน์ล่ะครับ เรื่องนี้ก็มีประเด็นเหมือนกัน อย่างเคส ฟ้ากับนนท์
ใช่ค่ะ โลกออนไลน์นี่ก็มีความเสี่ยงอีกแบบ เล่าเคสของฟ้ากับนนท์ได้เลยค่ะ
ฟ้าเนี่ย ถูกนนท์แฟนเขากดดันหนักมาก ให้ส่งรูปส่วนตัว หรือที่เรียกว่า sexting อะครับ นนท์อ้างว่าแบบพิสูจน์รักแท้หน่อยอะไรแบบเนี้ย
อืม การกดดันนี่ไม่ใช่ความรักเลยนะคะ
สุดท้ายพอเลิกกัน นนท์เอารูปฟ้าไปปล่อย ไปแชร์ต่อในกลุ่มเพื่อนในโซเชียล ฟ้าเสียหมายหนักมากครับ
โห เรื่องนี้มันสะท้อนความจริงหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือ โลกดิจิทัลเนี่ย มันแทบไม่มีคำว่าส่วนตัวจริง ๆ รูปที่ส่งไปแล้ว เราคุมไม่ได้เลยว่าจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง
จริงครับ
อย่างที่สอง การกดดันการบังคับเนี่ย มันไม่ใช่ความรัก แต่เป็นการไม่เคารพกัน และ สาม ผลกระทบจากการเผยแพร่ภาพส่วนตัวโดยไม่ยินยอม หรือที่เรียกว่า image based abuse เนี่ย มันรุนแรงมาก ทั้งทางจิตใจ สังคม แล้วอาจจะผิดกฎหมายด้วย
Image based abuse นี่คือการใช้รูปไป blackmail หรือเผยแพร่โดยไม่ยอม
ถูกต้องค่ะ คือการใช้ภาพหรือวิดีโอลับเฉพาะของคนอื่นไปเผยแพร่ ข่มขู่หรือคุกคามโดยที่เขาไม่ยินยอมเลย ข้อสรุปจากผู้เชี่ยวชาญคือ ไม่ควรส่งภาพส่วนตัวให้ใครเด็ดขาด ถ้าถูกกดดันต้องกล้าปฏิเสธ แล้วก็รีบปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ ไม่ควรส่ง แล้วถ้าถูกกดดันให้รีบปรึกษา อีกเรื่องที่ยังเจอเยอะคือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น อย่างเคสแก้ม อายุ สิบหก กับเอก อายุ สิบเจ็ด
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ
เคสนี้คือแก้มกับเอกมีเพศสัมพันธ์กัน แต่ไม่ได้ป้องกัน เพราะคิดง่าย ๆ ว่า เออ ครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอก แล้วก็อาจจะอายด้วย ไม่กล้าคุยเรื่องป้องกัน ไม่กล้าไปซื้อถุงยาง
ซึ่งความคิดว่าครั้งเดียวไม่เป็นไรเนี่ยอันตรายมากนะคะ
สุดท้ายแก้มก็ท้องครับ ส่งผลกระทบหมดเลย ทั้งเรื่องเรียน อนาคตชีวิตทั้งคู่เปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ จุดนี้มันย้ำเตือนว่าความเสี่ยงเรื่องท้องเนี่ยมันมีเสมอ ต่อให้แค่ครั้งเดียวก็ตาม และผลกระทบมันไม่ได้มีแค่เรื่องสุขภาพนะคะ มันกระทบเรื่องเรียน เรื่องสังคม เรื่องเศรษฐกิจไปหมด
ครับ
ใช่อย่างถุงยาง ยาคุม แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องคิด ต้องประเมินความพร้อมของตัวเองก่อนตัดสินใจจะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ นี่คือความรับผิดชอบต่อตัวเองและอีกฝ่าย
ถ้าให้สรุปแก่นจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือ เพศศึกษาเนี่ยจำเป็นต้องเริ่มคุยตั้งแต่เนิ่นๆที่บ้านก่อน แล้วก็โรงเรียนช่วยเสริม โดยเน้นที่ความเข้าใจเรื่องเออความยินยอม การรู้เท่าทัน ป้องกันตัวเองในโลกออนไลน์ แล้วก็เรื่องป้องกันการตั้งครรภ์
ถูกต้องค่ะ หัวใจหลักที่มันร้อยเรียงทุกเรื่องเลยก็คือการเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งร่างกายสิทธิ์ของอีกฝ่าย การสื่อสารที่ชัดเจน เปิดอก โดยเฉพาะเรื่อง consent เนี่ยต้องชัดมากๆ แล้วก็การตัดสินใจอย่างรับผิดชอบ รู้ว่าผลที่จะตามมาคืออะไร นี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยค่ะ ของความสัมพันธ์ที่ดีและปลอดภัย
ครับ การคุยเรื่องเหล่านี้มันอาจจะดูยากนะครับ แต่ก็เลี่ยงไม่ได้เลยจริง ๆ เพื่อความปลอดภัย และก็ให้วัยรุ่นเขาเติบโตอย่างมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามให้เราคิดต่อกันนะคะว่า นอกจากการให้ความรู้แล้วเนี่ย พวกเราในฐานะผู้ใหญ่ ครอบครัว หรือแม้แต่เพื่อนๆกันเอง จะช่วยสร้างบรรยากาศยังไงให้การคุยเรื่องเพศ เรื่องความสัมพันธ์ ความปลอดภัย การไม่คุกคามกันเนี่ย มันเกิดขึ้นได้แบบเปิดอกจริง ๆ คุยกันอย่างจริงใจ เคารพกัน เพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัยพอที่จะขอความช่วยเหลือ หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญพวกนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ